โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมช่องทุนบางหน้านะครับมาครั้งนี้ก็เป็นเวลา 01:22 น.ครับผมยังไม่นอนนะอาจจะถ่ายขบวน107และ10ด้วยนะครับมา ก็ อย่างที่ผมไปดูในคอมนะครับที่ผมไปดูในคอม นะ ก็เห็นรถไฟต่างประเทศ อุบัติเหตุบ่อยมากเนื่องจากรถไฟอินเดียรถไฟออสเตรเลียรถไฟอินเดียอุบัติเหตุบ่อยแล้วหลายครั้ง นะครับแต่ว่าคือแบบ ผมถามเลยว่า ทำไม เทศบาลของอินเดียทำไมถึงไม่รับถึงว่าทำไมถึงว่าไม่รับผิดชอบ นะทำไมถึงว่าไม่รับผิดชอบ นะคือเอางี้นะคือว่า เอานี้นะคือตกลงว่าคือจะไม่อุบัติเหตุครั้งนี้บ่อยขึ้นแต่อินเดียบ่อยขึ้นแล้ว นะคือรถไฟตกรางมั่งแล้วก็ ชนประทัดโอ้โฮแดงมากเลยแล้วก็ตกรางมั่งอะไรมั่งโอ้โฮแล้วก็ชนวัวชนสัตว์ชนหมาอะไรเนี่ยหมาก็ตายวัวก็ตายอะไรเนี่ยชนแดงเลยนะคือ ผมถาม เทศบาลของอินเดียการรถไฟแห่งประเทศไทยว่า ทำไมถึงไม่เขียนป้ายว่าเบาความเร็ว40กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำไมไม่เขียนครับต้องเขียนนะ รถไฟประเทศไทยจะไม่เหมือนกันนะ ก็ <coughs> รถไฟประเทศไทยก็ไม่เหมือนกันว่ารถไฟอินเดียจะขับเร็วได้กี่กิโลอย่างจะดูแล้วว่าน่าจะขับความเร็วประมาณ150ถึง200กิโล นะคือแบบ ทำไม เทศบาลของ อินเดียการรถไฟของอินเดียอะไรเนี่ยทำไมถึงว่าเป็นคือว่าแบบ ไม่รับผิดชอบด้วย ยกอะไร ยกกันหนังเส้นคือ ผู้เสียชีวิตน่ะคือเป็นญาติของอินเดีย นะครับคือผู้เสียชีวิตน่ะคือเป็นญาติของอินเดียนะครับคือแบบว่า อะไรอะสีอะไรอะชนประทัดแดงๆอะก็ หลังจากรู้ข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วปีนู่นน่ะย้อนไปทุกคนย้อนไปเลยตั้งแต่ปีที่แล้วก็คนตายอะ <coughs> คนที่เสียชีวิตอะประมาณ200คน ก็มีผู้บาดเจ็บ100คน นะครับ ก็ ที่ผมไปดู TikTok อะไรวะ TikTok ช่องอะไรวะ จะจำไม่ได้ลืมแล้วคือรถไฟอะขับโคตรเร็วอะในตู้โดยสารอะเขย่าไปตืดๆๆๆอย่างเนี้ยคือถามจริงว่า ไม่ตกรางเหรอถามจริงนะคือมันเร็วเลยทุกคนมันเร็วมากกว่าเลยถูกไหมแต่ว่าคือแบบทำไมถึงรถไฟอินเดียทำไม ไม่เบาความเร็วนะคือออสเตรเลียอุบัติเหตุก็ ก็บ่อยเหมือนกันบ่อยก็ ไม่บ่อยมากเท่าไหร่นะแค่ประมาณ 3-4 ปีอะก็ไม่ค่อยบ่อยแล้วก็ตอนนี้โล่งแล้ว นะครับมาตอนนี้โล่งแล้วนะคือแบบว่า <coughs> ออสเตรเลียอุบัติเหตุบ่อยไหมก็บ่อยแต่ว่าคือหลังจากชม หลังจากชงนะชงรูปร่างว่ารถไอ้ตู้โดยสารน่ะพลิกตะแคงไปดังหลังจากไปดู Google พลิกตะแคงไป1ตู้แล้วก็ชนไอ้ <coughs> อุบัติเหตุไป ก็ที่มีรถไฟอะอะไรที่มีรถไฟบนพื้นเนี่ยพื้นเป็นรางเนี่ยนั่นแหละรถไฟเป็นพื้นเป็นรางใช่ไหม ก็ <coughs> ผมจะว่ามีรถน่ะตัดหน้าทางรถไฟนะคือรถไฟอะเกือบชนแล้วนะ ผมขอบอกเลยรถไฟเกือบชนแล้วแต่ที่จริงอะมีรถตัดหน้า นะครับมีรถตัดหน้า1อันเอ้ย1คัน นะครับ ก็ อะไรอะที่แบบว่า รถไฟอะที่เป็นพื้นๆน่ะที่แบบว่ารางที่แบบว่าทำถนนไปปิดไว้อะนั่นแหละรถไฟต่าง ประเทศคือออสเตรเลียคือออสเตรเลียใช่ไหมที่ผมไปดูในคลิป ที่ผมไปดูใน YouTube ช่องอะไรไม่รู้นะในที่ผมไปดูอะแล้วก็ ที่อะไรอะ รถไฟเนี่ยอยากจะวิ่งผ่านใช่ไหมแต่รถน่ะยังชนเลยชนเนี่ยรถไฟก็ตกรางหมุนเนี่ยหมุนไปหมุนมาอะไรเนี่ยหมุนไปเนี่ย ตกรางเลยทุกคน นะครับก็ ผมอยากจะบอก ผมอยากจะบอกรถไฟอินเดียว่าคือ รถไฟอินเดีย ไม่สงสารผู้โดยสารมั่งหรอครับฮะ ผมถามรถไฟอินเดียนะคือรถไฟอินเดีย ไม่ อะไรวะ ไม่สงสารผู้โดยสารมั่งหรอครับ ผู้โดยสารเดือดร้อนนะซึ่งครอบครัวของอินเดียก็เดือดร้อนเหมือนกัน นะครับก็ผมก็อยากเล่าให้ทุกคนฟัง นะจะได้ว่า จะได้มีความรู้จะได้เกี่ยวกับความรู้ได้ นะคือแบบ ไม่รับผิดชอบเลยอ่ะรถไฟอินเดียคือแบบ ไม่รับผิดชอบน่ะทุกคน ครอบครัวก็เสียใจเห็นไหม ครอบครัวของอินเดีย ผมจะบอกว่า อย่าให้อุบัติเหตุครั้งนี้ร้ายแรงขึ้นนะครับ ถ้าผมไปเจอข่าวนะ ผมจะนั่งเครื่องบินไปอินเดียเลย แล้วก็ผมจะไปว่าเจอที่อินเดียด้วย นะครับอย่าทำแบบนี้อีกไม่เอาสงสารครอบครัวมั่ง นะครับมาตอนนี้ก็เป็นเวลาก็ตี 1:30แล้วนะครับมาเดี๋ยวขอ ผมจบคลิปก่อนนะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดช่อง YouTube รถไฟบางนานะจะไม่ พลาดคลิปของผมนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวนะครับสวัสดีครับ